สวัสดีครับ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับ วันนี้กินในครัวเลย FC ทุกคนกินข้าวด้วยกันเด้อแกงปูครับ นี่กินแกงปู แซ่บครับ ปูนา แกงแบบบ้านๆครับเนี่ยมันปูเยอะแยะเลยครับ มันปู นี่ครับ เนี่ย นี่ชิ้นอะไรไหม เฮ้ยพริกหยวก นี่ปูครับ น่ากินไหมครับ มันปูเพียวๆเลย กับข้าวไม่มีอะไรหลายอย่างครับมีแค่นี้แหละครับ ปูที่ดักมาครับ ดักง่ายครับวิธีการดักปู ใช้เหยื่อคาวเหยื่ออะไรก็ได้ ที่มันกลิ่นคาวหน่อย กลิ่นหอม ดักตรงที่ กะว่ามันมีปูครับ เริ่มแอมก่อน ข้าวหอมเอาไปยังไข่
อืม นี่มันเทจาเป็นไง
อยากจะเก่งใส่สายบัวก็ไม่มีสายบัวครับ มะละกอก็ไม่ได้ไปซื้อครับ เก่งใส่มะละกอก็ติดเหมือนกัน มันปูมีน้ำมันทั้งนั้นครับ ทำง่ายกินง่าย ทีแรกว่าจะ ข้าวราดแกงแล้วก็ง่ายไป ถ้าอยากกินแบบง่ายๆข้าวราดแกงมันง่ายไปครับ <laughs> กินแบบนี้เลย ตักกินอะไรตักกินหลายคน แค่นี้นะครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป แกงปูนา แกงปูนา ปูดำปูนา ทำเองกินเอง แม่ก็ทำครับ ไม่ใช่ทำเองกิน แซ่บๆนะ มีน้ำมันปูทั้งนั้นครับ มันเนี่ย ชิ้น อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ